Hello everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ เรากลับมาพบกันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในหัวข้อเรื่อง number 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 ก็คือตัวเลขนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อพูดถึงตัวเลขนะคะ เราก็จะนึกถึง วันเดือนปีเกิด เลขประจำตัวประชาชน ลำดับที่ในการเรียน แล้วอะไรอีกคะ อีกอื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวเลข ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะศึกษาเกี่ยวกับตัวเลข ซึ่งบอกอายุของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือตัวเลข แต่ตัวเลขก็มีอีกมากมาย เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ตัวเลขในภาษาอังกฤษก็คือ number number ก็คือตัวเลขนะคะ ตัวเลขนะคะ one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20นักเรียนคะ เรามาออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วดูตามไปด้วยนะคะ one two three เริ่มเลยค่ะ one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 ค่ะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องตัวเลขนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากแหล่งเรียนรู้ที่ครูให้มานี้ได้เลยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เรามาดูต่อกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือประโยคในการถามอายุนะคะ How old are you? How old are you? เป็นประโยคในการถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ แล้วเวลาตอบ ตอบได้ว่า I'm แล้วใส่อายุของเราไป years old หรือใส่ am แล้วใส่อายุเข้าไปได้เลยนะคะ ดูตัวอย่างเลยค่ะ เด็กผู้หญิงถามว่า How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ เด็กผู้ชายตอบว่า I'm 9 years old. I'm 9 years old. ก็คือฉันอายุ 9 ปีนั่นเอง อันนี้คือการตอบอายุอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้ชายถาม How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงตอบ I'm 8. I'm 8. ฉันอายุ 8 ปี ตอบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการตอบแบบสั้นๆค่ะ ค่ะ ครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อย่างตั้งใจนะคะ และขอให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆด้วยนะคะ เพื่อให้การสื่อสารสำหรับการถามและการตอบเกี่ยวกับอายุนั้น มีความคล่องแคล่วนะคะใช้ภาษาได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า Thank you very much.